Remember War of the Sun EP ที่ 5 หลังจากที่พระเอกได้เป็นทนายความแล้ว ในตอนต้นของ EP ที่ 5 นี้ พระเอกก็ได้รับทำคดีคดีหนึ่งที่เป็นที่จับตามองมากในเกาหลี แต่ว่าในการว่าความในครั้งนี้ พระเอกนั้นได้มาช้า และทำให้ทนายคนต้องมาเข้ารับหน้าไปก่อน ซึ่งทนายคนนั้นก็เป็นทนายที่เคยว่าความให้กับพ่อของพระเอก ทนายที่พูดติดอ่างเวลาว่าความนั่นแหละครับทำให้การว่าความนั้นกลายเป็นว่าฝ่ายของพระเอกนั้นเสียเปรียบเป็นอย่างมากแต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาว่าความในฐานะทนาย และก็ได้งัดหลักฐานต่างๆ และพลิกคดีจากที่กำลังเสียเปรียบอยู่ให้กลับมาชนะได้ เขาได้ใช้หลักฐานชิ้นสำคัญที่ได้มาทำให้คดีนี้เขาเป็นฝ่ายชนะไป ในอีกด้านหนึ่ง นางเอกก็ได้จบอัยการมา และทำหน้าที่ของเธออยู่ ซึ่งคดีที่นางเอกได้รับทำก็เป็นคดีเกี่ยวกับการปล้นโฮสเทล ซึ่งก็มีผู้เสียหายถูกขโมยของต่างๆจากห้องพักไป นางเอกได้ไปเจอเข้ากับผู้เสียหายคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าฮันนา ซึ่งเธอก็เล่าว่าเธอนั้นโดนขโมยเงินค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ไป รวมถึงของมีค่าต่างๆ เธอเล่าให้นางเอกฟังอีกว่า เธอนั้นเป็นพนักงานของบริษัทอิลโฮกรุ๊ปและจะทำอยู่ที่นี่ได้แค่ไม่นาน และก็ต้องไปหาทำงานที่ใหม่ นางเอกได้สัญญากับเธอว่าเธอจะจับผู้ร้ายให้ได้ ตัดภาพกลับมาที่พระเอก หลังจากที่เขาชนะคดีได้ ลูกสาวของฝั่งที่แพ้นั้นก็ได้มาโวยกับพระเอกว่าพระเอกนั้นไม่สนใจคนที่ทำมาหากินอย่างหนัก ไม่สนใจความทุกข์ของคนอื่น เป็นเพียงแค่ทนายหน้าเงินที่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะคดี ไม่สนว่าพ่อของเธอต้องทำงานหนักเพื่อรับใช้คนอื่น แต่ต้องมาตายอย่างหมูอย่างหมา พระเอกได้เพียงแต่บอกกับเธอว่า ถ้าเธอต้องการจะระบายอารมณ์อย่างเดียว ก็ให้ไประบายกับคนอื่น หรือไม่ก็ไปโวยกับทนายฝ่ายตัวเองที่เอาชนะคดีไม่ได้ ก่อนที่เขาจะเดินออกไป อีกด้านทนายปาร์คนั้นได้ว่าความให้กับเพื่อนของนำกิวมัน และก็ได้ชนะคดีไปได้ แม้ว่าจะขัดหูขัดตาผู้คนมากมาย นั่นหมายความว่าทนายพาร์คนั้นก็ได้เข้าไปทำงานกับบริษัทอิลโฮกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทประกันของคิวมันอย่างเต็มตัวแล้ว ในงานประชุมของบริษัทอิลโฮกรุ๊ปนำกิวมันนั้นโดนหักหน้าโดยรองประธานของบริษัท เพราะว่ารองประธานนั้นทำหน้าที่ได้ดีกว่า และได้รับการยกย่องจากพ่อของกิวมัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และก็ได้โวยวายใส่ลูกน้องของเขา หลังจากที่กลับไปที่ห้องทำงานส่วนตัว ในตอนนี้พระเอกนั้นได้เริ่มเปิดสำนักงานทนาย และทำงานอย่างเต็มตัวในฐานะทนาย พร้อมกับทีมงานอีก2คนที่เข้ามาช่วยเขาในการทำงาน มีอยู่คืนหนึ่ง ที่นางเอกได้กลับไปหาพระเอกที่บ้านเก่าของพระเอก แต่เธอกลับพบว่าบ้านของพระเอกนั้นไม่มีใครกลับมาตั้งนานแล้วทำให้เธอนั้นนึกถึงเรื่องราวเมื่อ4 ปีก่อนที่พระเอกได้บอกกับเธอว่าเขานั้นได้กลายเป็นลูกของฆาตกร และเขาไม่มีอะไรจะเสียต่อไปอีกแล้ว ก่อนที่พระเอกจะเดินลากกระเป๋าหายไป เธอนั้นยังไม่รู้ว่าพระเอกได้เป็นทนายแล้วในตอนนี้ ตัวของพระเอกเองที่ยังไม่เคยที่จะลืมเรื่องของพ่อของเขาเมื่อ4 ปีก่อน ก็ยังพยายามที่จะแก้แค้นให้พ่อของเขาอยู่ทุกคืน และทุกครั้งที่มีโอกาสเขาก็จะไปเยี่ยมพ่อของเขาในฐานะทนาย ซึ่งพ่อของพระเอกในตอนนี้ก็มักจะจำพระเอกไม่ค่อยได้ เขานั้นจะค่อยๆจำได้หลังจากที่นั่งคุยกันสักพัก และเขามักจะแสดงความดีใจออกมา เมื่อเขานั้นจำลูกชายของเขาได้ พระเอกได้บอกกับพ่อของเขาว่าเขานั้นได้เป็นทนายแล้ว ซึ่งพ่อของเขาก็ออกอาการดีใจมาก แต่ว่าพ่อของพระเอกก็ต้องกลับมาเศร้าอีกครั้ง เพราะว่าเขาจำได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกชายของเขามาบอกว่าได้เป็นทนายแล้ว เขาเสียใจที่เขานั้นต้องเป็นเพียงแค่คนที่ความจำไม่ดี แต่พระเอกก็ปลอบใจพ่อของเขาโดยการให้พ่อของเขาเชื่อใจในตัวเขา เพราะเขานั้นจะช่วยพ่อให้รอดออกจากคุกไปให้ได้ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับไปเยี่ยมพี่ชายและแม่ของเขาที่เสียไปแล้ว ซึ่งที่นั่นเขาก็ได้พบกับทนายพักอีกครั้ง ที่นั่นทนายพักก็ได้เข้าไปทักทาย แล้วก็ถามถึงพ่อของเขา ทนายพักพูดต่อไปอีกว่า ได้เป็นทนายแล้วก็คงจะไปช่วยพ่อออกจากคุกสินะพระเอกได้เดินเข้าไปใกล้ๆเขาพร้อมกับหยิบนามบัตรออกมา ซึ่งก็เป็นนามบัตรของสำนักงานทนายที่เขาได้เปิดเพื่อทำคดีต่างๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้สีหน้าของทนายพักนั้นเปลี่ยนไประหว่างที่พระเอกได้ขับรถกลับ เขาก็ได้นึกถึงเรื่องที่ทนายปาร์คได้หักหลังเขาเมื่อ 4 ปีก่อน เขาไม่เคยจะลืมแม้แต่นิดเดียว ยังฝังใจและก็ยังมีความแค้นตั้งแต่วันนั้น ทนายพักได้ไปนั่งดื่มและพูดคุยกับลูกพี่ของเขา ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปทำงานให้กับบริษัทอิลโฮกรุ๊ปเรียบร้อยแล้ว ทนายได้เล่าให้ลูกพี่เขาฟังว่าเด็กคนนั้นได้กลายเป็นทนายแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทนายพักนั้นจะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ในคืนเดียวกันนั้นที่บริษัทอิลโฮกรุ๊ปได้มีงานเลี้ยงขึ้น และหลังจากงานเลี้ยงคืนนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ไปที่สถานีตำรวจ โดยสภาพของเธอนั้นดูทรุดโทรมเป็นอย่างมาก โดยเธอคนนั้นก็คือฮันนา คนที่ได้คุยกับนางเอกในตอนต้น EP เธอนั้นได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่าโดนรองประธานของบริษัทขืนใจในรถ โดยหลังจากนั้นไม่กี่นาทีรองประธานของบริษัทอิลโฮกรุ๊ปก็ถูกจับ ข่าวนี้เป็นที่พูดถึงกันมากในหมู่นักข่าว ซึ่งเมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูของเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นพ่อของนัมคิวมัน เขาก็รู้สึกร้อนใจเป็นอย่างมาก แต่ว่านัมคิวมันนั้นก็ได้ออกหน้าว่า เขาจะจัดการคดีนี้เอง โดยที่จะให้ทนายพักไปว่าความให้ อีกด้านหนึ่ง คดีนี้ก็ได้ไปถึงหูของนางเอกเช่นกัน เมื่อเธอเห็นว่าผู้เสียหายนั้นเป็นคนที่ชื่อฮันนา คนที่เธอสัญญาว่าจะช่วยเรื่องเงินที่หายไป เธอก็เลยอาสาที่จะเข้ามารับทำคดีนี้เอง พระเอกที่ได้ยินว่าคดีนี้นั้นเกี่ยวกับบริษัทอิลโฮ เขาก็เลยเกิดความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ได้ค่อยๆสืบคดีนี้ด้วยตัวเอง จนพระเอกนั้นเกือบจะเจอเข้ากับนางเอก ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มาสืบคดีนี้ในที่เกิดเหตุเหมือนกัน แต่พระเอกนั้นมาแบบลับๆ และพยายามจะหลบหน้าไม่ให้นางเอกนั้นเห็นหน้าเขา ทนายพักนั้นได้เข้าไปคุยกับรองประธาน โดยรองประธานนั้นได้บอกกับเขาไปว่า เขาไม่มีสติเลยในคืนนั้น เพราะว่าเขานั้นเมามาก เขาก็เลยจำอะไรไม่ได้เลย แต่เขานั้นรับรองว่าเขานั้นไม่มีทางทำแบบนั้นได้ นั่นทำให้ทนายพักนั้นนึกถึงตอนที่ทำคดีให้กับพ่อของพระเอก ซึ่งพ่อของพระเอกนั้นก็ได้พูดทำนองเดียวกันออกมา หลังจากนั้นทนายก็ได้ขอตัวออกจากห้องไป พระเอกได้เริ่มทำการสืบหาความจริง โดยได้ไปถามกับคนคนหนึ่งที่ได้ทำงานในบริษัทอิลโฮกรุ๊ป ซึ่งเขาได้บอกกับพระเอกว่าถึงท่านรองประธานจะโดนจับ แต่นัมคิวมันนั้นดูจะไม่ร้อนใจอะไรเลย แถมยังได้เล่าให้พระเอกฟังอีกว่า นัมกิวมันนั้นไม่ค่อยจะชอบรองประธานสักเท่าไหร่เพราะว่ารองประธานนั้นมักจะพูดแบบตรงไปตรงมาด้านของนางเอกเธอได้ค่อยๆเก็บข้อมูลจากคนในบริษัทอิลโฮกรุ๊ปโดยเธอได้ไปซักถามหลายๆคนในบริษัทและตอนที่เธอกำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้นนัมกิวมันก็ได้เดินเข้ามาในลิฟต์ไปกับเธอด้วยแถมยังหันหน้ากลับมามองเหมือนว่าจะถูกใจนางเอกอยู่ไม่น้อยเขานั้นไม่รู้จักนางเอกมาก่อนเมื่อนางเอกเห็นหน้านัมกิวมันเธอก็นึกขึ้นมาได้และได้นึกถึงวิดีโอเทปที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดีของพ่อของพระเอกเธอจำได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ลงมือฆ่าคนอื่นได้แบบเลือดเย็นเธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากแต่แล้วเมื่อถึงชั้นบนนัมคิวมันก็ได้เดินออกจากลิฟต์ไปโดยนางเอกก็ยังคงยืนอึ้งอยู่ในลิฟต์ตัวนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงวันที่ว่าความนางเอกก็ได้เดินสวนทางกันกับทนายพักโดยทนายพักก็ได้ทักทายเธอนางเอกนั้นได้สวนไปว่าเขานั้นดูสุขสบายดีที่ทิ้งลูกความเพื่อแลกกับยศถาบรรดาศักดิ์เมื่อถึงเวลาว่าความนางเอกนั้นได้ว่าความให้กับฮันนาโดยเธอนั้นได้ใช้ความสามารถของเธอและการหาข้อมูลต่างๆโดยใช้ฮันนาเป็นพยานเข้ามาใช้ในการพิจารณาคดีทำให้อีกฝั่งแทบจะแก้ต่างอะไรไม่ได้และการพิจารณาคดีในวันนี้เธอก็เป็นฝ่ายชนะไปโดยหลังจากที่จบการว่าความเธอก็ได้เหลือบไปเห็นพระเอกที่ได้เข้ามานั่งดูการพิจารณาคดีในวันนี้ด้วยเธอนั้นพยายามที่จะวิ่งตามพระเอกไปแต่เธอก็วิ่งตามไปไม่ทันพระเอกนั้นได้เดินทางไปหารองประธานที่ห้องขังและยื่นข้อเสนอว่าเขานั้นอยากจะเป็นทนายคนใหม่ให้กับรองประธานซึ่งเขาอ้างว่าเขานั้นรู้จักกับทนายพักดีรวมถึงผู้พิพากษาและก็อัยการด้วยส่วนนำคิวมันนั้นก็อยากให้รองประธานแพ้คดีอยู่แล้วรองประธานที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยให้พระเอกเข้ามาว่าความให้ ซึ่งที่พระเอกพูดกับรองประธานนั้นก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่านำคิวมันนั้นได้สั่งให้ทนายพาร์คยอมแพ้ในคดีนี้ซะในการว่าความครั้งต่อมาพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในฐานะทนายของรองประธานท่ามกลางความตกใจของนางเอกที่เป็นฝ่ายอัยการให้กับอีกฝ่ายพระเอกได้นำพยานสำคัญในคดีนี้เข้ามาโดยเป็นอาจารย์ของผู้เสียหายโดยรวมๆแล้วได้ใจความว่าฮันนานั้นเคยฟ้องอาจารย์คนนี้เมื่อ2 ปีก่อนในคดีล่วงละเมิดทางเพศมาก่อนซึ่งเมื่อฝ่ายชายได้ไกล่เกลี่ยโดยการจ่ายเงินไปจำนวนหนึ่งฮันนาก็ได้ถอนคำฟ้องในทันทีโดยตอนที่ฝ่ายชายโดนฟ้องนั้นทั้งคู่อยู่ในสถานะคู่รักกันซึ่งเป็นที่ผิดสังเกตว่าทำไมฝ่ายหญิงถึงฟ้องในขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นยังดีอยู่แถมคนที่เสนอเรื่องการไกล่เกลี่ยด้วยเงินนั้นก็ยังเป็นฝ่ายหญิงอีกด้วยซึ่งก็คือฮันนาทำให้รูปคดีในครั้งนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเพราะพระเอกนั้นเชื่อว่าฮันนานั้นต้องการที่จะฟ้องแฟนของเขาเพียงเพราะว่าเธอต้องการเงินเท่านั้นจบ EP ที่ 5 ใน EP ที่ 6 ต่อจากตอนที่แล้วพระเอกนั้นทำให้คดีพลิกกลับมาเป็นชนะด้วยเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นโกหกเพื่อหวังที่จะได้เงินและการพิจารณาคดีในวันนี้ก็ได้จบลงทนายพักที่ได้เข้ามานั่งฟังด้วยตัวเองถึงกับต้องปรบมือให้พระเอกเลยทีเดียวหลังจากการพิจารณาคดีได้จบลงนางเอกก็ได้เข้าไปถามกับฮันนาว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมเล่าเรื่องนั้นให้เธอฟังก่อนการพิจารณาคดีฮันนาตอบไปว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องในอดีตโดยไม่คิดว่าจะโดนเอากลับมาเล่นงานอีกด้านหนึ่งซึ่งทนายปาร์คก็ได้เดินไปหาพระเอกที่ลานจอดรถเขาทักพระเอกว่าพระเอกนั้นก็ไม่เคยแพ้คดีเลยเหมือนกับเขาในตอนทำคดีแรกๆและก็ได้ถามพระเอกต่อไปว่า ทำไมเขาต้องมาทำคดีนี้ด้วยเพราะว่าพระเอกจะมาแก้แค้นนำคิวมันหรือเปล่าพระเอกตอบไปว่าเขานั้นไม่มีเหตุผลอื่นโดยเป็นคำตอบในๆว่าใช่นั่นแหละครับหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขับรถออกไปนางเอกนั้นได้ติดต่อหาพระเอกและทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันที่ร้านกาแฟเธอพยายามถามว่าพระเอกนั้นเป็นยังไงบ้างพระเอกตอบไปว่าเขานั้นรู้สึกอึดอัดถ้าจะมาคุยกันแบบนี้เพราะว่าทั้งสองคนนั้นกำลังทำคดีเดียวกันอยู่แถมยังอยู่คนละฝ่ายอีกด้วยนางเอกถามกับพระเอกว่าเขายังเป็นจินอูคนเดิมที่เธอนั้นเคยรู้จักอยู่หรือเปล่าพระเอกตอบไปว่าเขานั้นยังจำคำที่เธอบอกกับเขาได้ว่าความจริงจะเอาชนะข้อเท็จจริงได้แต่พระเอกพูดต่อไปอีกว่าเรื่องนั้นมันไม่จริงเพราะว่าความจริงนั้นสามารถเปลี่ยนไปได้และเขาเลือกที่จะอยู่กับความจริงที่ชนะและหลังจากพูดจบเขาก็ลุกขึ้นนางเอกรีบพูดไปว่าตัวเธอเองนั้นยังจำคดีของพ่อของพระเอกได้อยู่และนั่นก็ยังเป็นสิ่งที่เธออยากจะบอกกับพระเอกเอาไว้หลังจากนั้นพระเอกก็เดินออกจากร้านไปเมื่อพระเอกกลับมาถึงที่ทำงานพระเอกก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นช่วยตามหาข้อมูลของกล้องวงจรปิด หรือว่ากล่องดำจากรถทุกคันที่เข้าออกในวันนั้นว่ามีอะไรถูกบันทึกเอาไว้บ้างทนายพักกับลูกพี่ของเขาถูกเจ้าของบริษัทอิลโฮกรุ๊ปเรียกเข้าพบโดยเจ้าของบริษัทนั้นก็อยากจะให้รองประธานนั้นแพ้คดีมากก็เลยอยากให้ทั้งทนายพักกับลูกพี่ของเขานั้นร่วมมือกันโดยเขานั้นมีแผนไว้อยู่แล้วหลังจากนั้นทนายพักก็เลยไปถามลูกพี่ของเขาว่าทำไมเจ้าของบริษัทถึงได้มาเกี่ยวกับคดีนี้ได้ลูกพี่ของเขาตอบว่าเพราะว่าเขานั้นไม่อยากให้ใครมาขัดขวางอนาคตของลูกชายนั่นก็คือนำกิวมันโดยเขานั้นเลือกที่จะแอบช่วยอยู่ห่างๆพระเอกนั้นได้พยายามที่จะเข้าถึงตัวของน้องสาวของนำกิวมันให้ได้เพราะนั่นอาจจะเป็นทางเดียวที่ทำให้เขาเข้าไปถึงนำกิวมันได้เขาก็เลยได้แอบตามดูน้องสาวของนำกิวมันแต่ว่าในตอนนั้นเองที่นางเอกก็ได้โทรหาเขาโดยเธอนั้นได้ดื่มจนเมามากและได้บอกให้พระเอกนั้นไปหาพระเอกได้เข้าไปหาเธอที่ร้านเธอดีใจมากที่พระเอกมาและก็เริ่มบ่นให้เขาฟังว่ากว่าที่เธอจะได้มาเป็นอัยการนั้นมันยากมากจำเป็นต้องพยายามต่างจากพระเอกที่ทั้งฉลาดและสมองดีเธอเริ่มโวยพระเอกเพราะเธอนั้นพยายามอย่างสุดตัวเพื่อที่จะเป็นอัยการและเหตุผลของเธอก็คือเธอนั้นต้องการที่จะช่วยพ่อของพระเอกแทนเขาแต่ว่าพระเอกกลับไปว่าความให้กับฝั่งของอิลโฮกรุ๊ปและในที่สุดเธอก็ฟุบหลับไปด้วยความเมาพระเอกได้แบกเธอกลับบ้านโดยในตอนนั้นครอบครัวของนางเอกก็ได้เดินออกมาเจอกับพระเอกที่กำลังแบกนางเอกมาพอดีก็เลยได้มารับช่วงต่อและพาเธอเข้าไปนอนในบ้านและพระเอกเองก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทางบ้านของนางเอกหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับไปที่บ้านของเขาอีกครั้งและก็ได้พูดคำเดิมอีกว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อของเขาเขาจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกในวันรุ่งขึ้นเขาได้ไปเยี่ยมพ่อของเขาที่คุกแต่ว่าในตอนนี้พ่อของพระเอกนั้นจำพระเอกไม่ได้แล้วแม้ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนพ่อของเขาก็จำเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกนั้นเสียใจมากถึงกับต้องร้องไห้ออกมาพระเอกนั้นได้ไปที่งานจัดนิทรรศการรูปวาดของน้องสาวของนัมกิวมันและก็ได้พูดคุยกับเธอนิดหน่อยโดยพระเอกพยายามที่จะเข้าถึงตัวของนัมกิวมันผ่านทางน้องสาวของเขาหลังจากที่พระเอกออกมาจากงานทนายพักก็ได้มายืนรอเขาอยู่แล้วเขาได้มาเตือนไม่ให้พระเอกนั้นล้ำเส้นไปมากกว่านี้แต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมฟังและยืนยันที่จะมุ่งหน้าไปต่อก่อนที่จะเดินออกไป นำกิวมันนั้นเห็นว่าการพิจารณาคดีของรองประธานนั้นไม่เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ ซึ่งเขาอยากจะให้รองประธานนั้นแพ้คดี แต่พอพระเอกมาว่าความให้ทำให้คดีนั้นแทบพลิก เขาก็เลยได้บอกให้หัวหน้าอัยการนั้นเปลี่ยนนางเอกออก แล้วเอาอัยการคนใหม่มาแทนที่ เพื่อที่จะให้ชนะคดีให้ได้ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว หัวหน้าอัยการก็เลยสั่งให้นางเอกนั้นหยุดทำคดีนี้ และเขาจะหาคดีอื่นให้เธอทำแต่ว่าในตอนนั้นเองที่มีข้อความส่งมาหานางเอกว่าคนเจอกล่องดำที่มีวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ในคืนนั้นทั้งหมดเอาไว้แล้ว แต่ว่ายังหารถคันนั้นไม่เจอนางเอกก็เลยได้บอกกับหัวหน้าอัยการไปว่า เธอจะขอว่าความอีกครั้งหนึ่ง และถ้ารูปคดียังไม่เปลี่ยน เธอจะเป็นคนยอมถอนตัวเอง และในที่สุด เธอก็ได้เจอกับคนที่จะเอาคลิปวิดีโอมาให้ และเธอก็ได้ใช้มันในการพิจารณาคดีครั้งต่อไปในทันทีทำให้ฝั่งของพระเอกนั้นไม่สามารถแก้ต่างอะไรได้เลย พระเอกได้เข้ามาคุยกับรองประธานเพิ่มเติม รองประธานเองก็รู้สึกงงมาก เพราะเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเขานั้นได้ทำอะไรลงไปหรือเปล่า เขากลัวว่าภรรยาและลูกสาวของเขาจะไม่เชื่อใจเขาอีก หลังจากการพิจารณาคดีในครั้งนั้น พระเอกเครียดมากจนได้กลับไปดูคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอยู่หลายครั้ง จนเขาได้เข้าไปเจอกับจุดผิดสังเกต ซึ่งเขานั้นจำได้ว่ารองประธานนั้นมีรอยสวมแหวนอยู่ที่นิ้ว แต่ว่าในคลิปนั้นกลับไม่มีแหวนอยู่ที่นิ้วเลย เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้น เขาก็เลยได้รีบโทรไปหาทนายอีกคนในทันที และให้ตามหาคนที่ให้คลิปนั้นมา เพราะว่าคลิปนั้นมันเป็นคลิปปลอม และคนที่เอาคลิปนั้นมาให้จะเป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้แอบตามชายคนนั้นไป และได้เห็นว่าชายคนนั้นได้ร่วมมือกับลูกพี่ของทนายพักที่กำลังจะลงเรือหนีไป พระเอกพยายามที่จะวิ่งตาม แต่ก็ถูกห้ามไว้โดยทนายพัก ทนายพักบอกกับพระเอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลย แต่พระเอกก็ไม่ฟัง และก็ได้พยายามวิ่งตามไป ลูกน้องของทนายพักก็เลยได้เข้ามารุมเพื่อทำร้ายพระเอก เพื่อไม่ให้พระเอกนั้นเข้าไปยุ่ง ไม่รู้ว่าเพราะว่าทนายพักเป็นห่วงพระเอกหรือเปล่า เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขากลัวว่าพระเอกนั้นอาจจะตายได้ ถ้าเขาไปยุ่งเรื่องนี้มากเกินไป หลังจากที่พระเอกโดนซ้อมจนเดินแทบไม่ตรง พระเอกก็ได้ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนั้นก็เป็นที่ที่แม่ของฮันนาได้เข้ารับการผ่าตัด การผ่าตัดนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่เมื่อฮันนาหันหน้ามาเจอพระเอกแล้ว พวกเขาก็เลยได้ไปนั่งคุยกัน พระเอกบอกกับฮันนาว่าการที่ไม่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆนั้นมันเจ็บปวดมาก เพราะว่าพ่อของฮันนาเองก็ได้หนีออกจากครอบครัวไป ในวันที่บริษัทของเขานั้นล้มละลาย พระเอกพูดกับฮันนาว่าเธอนั้นก็คงจะเข้าใจความรู้สึกนั้นดี ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังจะพรากพ่อคนหนึ่งไปจากลูกและครอบครัว คำพูดของพระเอกนั้นทำให้ฮันนาถึงกับต้องก้มลงไปคิด โดยหลังจากที่พระเอกพูดไปแล้ว พระเอกก็ได้เดินออกไปเมื่อถึงวันพิจารณาคดีวันสุดท้าย ก่อนที่การพิจารณาคดีจะเริ่มขึ้น รองประธานก็ได้เอาจดหมายมาให้พระเอก และบอกกับพระเอกว่าให้เอาจดหมายนี้ไปให้ครอบครัวของเขา เพื่อที่ครอบครัวของเขานั้นจะได้เชื่อมั่นในตัวเขา พระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่า เขานั้นจะไม่แพ้ในการพิจารณาคดีในครั้งนี้ ดังนั้นจดหมายฉบับนี้ให้เขาเอากลับไปให้ครอบครัวด้วยตัวเอง เมื่อการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้น คนที่เข้ามาดูการพิจารณาคดีในครั้งนี้ มีทั้งครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ทนายพักรวมถึงน้องสาวของนำกิวมันด้วย เมื่อการพิจารณาคดีเริ่มขึ้น พระเอกก็ได้เปิดด้วยประเด็นที่คนในคลิปนั้นไม่ได้สวมแหวน ซึ่งนั่นก็ทำให้คดีนี้พลิกอีกครั้ง และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอเบิกตัวพยาน ซึ่งพยานของพระเอกก็คือฮันนา และเมื่อเธอเข้ามานั่งเขาก็ได้ตั้งคำถามกับฮันนาว่าเธอนั้นกำลังจะได้ออกจากงานที่บริษัทอิลโฮกรุ๊ปโดยสิ้นสุดสัญญาแค่สิ้นเดือนนี้ใช่หรือไม่และเงินของเธอก็เพิ่งถูกขโมยไปในคดีขโมยขึ้นโฮสเทลใช่ไหมซึ่งคำตอบของเธอก็คือใช่พระเอกถามต่อไปอีกว่าเธอนั้นไม่มีเงินเลยค่าเล่าเรียนที่กู้ไว้ก็ยังไม่คืนแล้วเธอเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ของเธอที่เพิ่งขอรับการผ่าตัดเมื่อวานนี้โดยคำถามนี้ฮันนาก็ให้คำตอบกับพระเอกไม่ได้พระเอกเริ่มกดดันเธอด้วยอารมณ์ชี้นิ้วไปที่ทีวีและก็ได้ถามเธอต่อว่าคนที่อยู่ในคลิปนั้นใช่รองประธานหรือเปล่าเธออ้ำอึ้งอยู่นานทุกคนในศาลนั้นกำลังรอคำตอบจากเธอฮันนาหันหลังไปมองครอบครัวของรองประธานและคิดถึงคำที่พระเอกพูดกับเธอเมื่อวานและในตอนนั้นเองที่เธอก็ได้เหลือบไปเห็นพ่อของเธอที่หนีออกจากบ้านไปนานแสนนานมานั่งฟังการพิจารณาคดีในครั้งนี้ด้วยฮันนานั้นเริ่มทนแรงกดดันไม่ไหวเธอได้ร้องไห้ออกมาและยอมสารภาพไปว่ารองประธานนั้นไม่มีความผิดอะไรเลยและคลิปนั้นก็เป็นคลิปปลอมที่เธอได้สร้างขึ้นมาเพราะว่าเธอนั้นไม่มีทางเลือกอื่นแล้วที่จะหาเงินมารักษาแม่ของเธอเมื่อเธอพูดออกมาแบบนั้นคนที่ได้ยินถึงกับต้องอึ้งรวมถึงนางเอกด้วยและนี่ก็ทำให้คดีนี้จบลงโดยที่รองประธานไม่มีความผิดใดๆหลังจากที่ปิดคดีได้แล้วนางเอกก็ได้รีบวิ่งมาหาพระเอกและก็ได้บอกกับเขาไปว่าคดีนี้ฮันนานั้นไม่สามารถทำคนเดียวได้จะต้องมีคนช่วยอย่างแน่นอนพระเอกตอบนางเอกไปว่าลูกความของเขานั้นรอดแล้วเรื่องหลังจากนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของเขาอีกแล้วก่อนที่จะเดินออกไปแต่ว่าในระหว่างนั้นเองน้องสาวของนัมกิวมันก็ได้เดินเข้าไปทักทายพระเอกเพราะว่าเธอจำได้ว่าพระเอกนั้นเคยไปดูนิทรรศการวาดภาพของเธอโดยความที่เธอนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเธอก็ได้พูดขอบคุณเขาที่ทำให้รองประธานพ้นจากความผิดครั้งนี้ไปได้แล้วก็ได้ชวนให้พระเอกไปนั่งทานข้าวด้วยกันซึ่งพระเอกก็ได้ตอบตกลงในคืนวันนั้นณร้านอาหารแห่งหนึ่งนัมกิวมันที่กำลังโกรธกริ้วกับผลการตัดสินโดยเขาได้บอกให้ทนายภาคนั้นไปเอาตัวพระเอกมาที่นี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าเหมือนสวรรค์จะโดนบันดาลพระเอกได้เดินเข้ามาในร้านพร้อมกับน้องสาวของนัมกิวมันซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นได้เจอกันแบบจะๆนัมกิวมันที่เห็นพระเอกเดินเข้ามากับน้องสาวก็พยายามที่จะเก็บอารมณ์เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้น้องสาวเห็นมุมที่ไม่ดีของเขาพระเอกได้เดินเข้าไปทักนัมกิวมันแบบไม่กลัวอะไรกิวมันนั้นแกล้งขอบคุณพระเอกที่ช่วยรองประธานเอาไว้ได้และได้พูดเหมือนว่าเขานั้นอยากจะตอบแทนโดยการเข้ามาเป็นทนายอยู่ในเครือของอิลโฮกรุ๊ปแต่ว่าพระเอกก็ได้ปฏิเสธหักหน้าโดยเขาให้เหตุผลว่าเขานั้นมีสำนักงานทนายของตัวเองอยู่แล้วคิวมันถึงกับหน้าเสียไปเลยทนายผักที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยได้ไปดึงแขนของคิวมันเอาไว้แล้วก็ได้บอกไปว่าวันนี้เขาคงเมามากแล้วให้กลับกันดีกว่าซึ่งเขาก็เห็นดีด้วยแต่ก่อนที่นำคิวมันจะเดินออกไปพระเอกก็ได้ทักเขาอีกรอบซึ่งในครั้งนี้คิวมันก็เก็บอารมณ์ไว้แทบจะไม่อยู่พระเอกยื่นโทรศัพท์ของเขาที่ลืมไว้บนโต๊ะคืนให้และก็ได้พูดว่าไม่เจอกันตั้ง4 ปีเสียดายที่จะต้องไปแล้วนำคิวมันตอบพระเอกไปว่าพระเอกนั้นสามารถมาหาเขาได้ที่ออฟฟิศตลอดเวลาแต่ว่าพระเอกก็ได้เดินเข้าไปไกลๆแล้วก็สวนไปว่าครั้งหน้าพวกเขาจะเจอกันบนศาลโดยพระเอกบอกกับนำกิวมันว่าเขาจะเอากิวมันขึ้นไปพิจารณาคดีให้จงได้ จบ EP ที่ 6 และสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สามารถติดตาม EP ต่อๆไป โดยการกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่เมื่อไหร่ที่ EP ต่อไปมา คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ